よし <laughs> พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทว่ามหามก,กุฏวิทยามหาราชตรงหน้าวันนี้หัดอังปรุงลำดับนี้เดียนเชิญท่านผู้บริการระบราชาติได้ถวายพันพุ่มดอกไม้สดเป็นราชสักการะเพื้อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ขอเ,เชิญครับ ถวายความเคารพพระบรมราชานวสาวรีพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวามหามกุฎวิทยามหาราชตรงหน้าวัดดนออที่หัดอัรลงพักคระพมลนรุเดชมหาราชพรมมนาธิบดทั้งงมดตรง ไหวยความครพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชพรมนาถบพิตรทั้งหมดตรงครับ ในันดับต่อไปค่ะขอระระเอขอมมมรียนเชิญพลตำรวจเอกต่อสักสวิมลผู้ราชการตำรวจแห่งชาติได้กล่าวส่งมอบหน้าที่ผู้รชการที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชาการในฐานะผู้ราชการตำรวจแห่งชาติผมขอขอบคุณเพื่อนรราชการตำรวจทุกท่านที่ร่วมกันเรียนบัตรงานในหน้าที่ตลอดมาอย่างเต็มกำลังความสามารถทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่นนอนนโยบายต่างๆของพนักง,งานตำรวจแห่งชาติด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละแม้ว,ว่าจะมีสถานการณ์ต่างๆ ื่องคติของอาชีพตำรวจเราแต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านทําให้สําน,นักง,งานตำรวจแห่งชาติสามารถปฏิบัติภารกิจในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเกิดความสงบรเรียบร้อยในสังคมได้ในวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะดำรงตําแหน่งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติทั้งนี้กฎกรตลอระเบียบหลักเกณฑ์ว่าในการแต่งตั้งยังไม่อาจเริ่มกระบวนการแต่งตั้งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติได้ ประกอบกับมีคำสั่งานายกรัทมนตรีที่335ทับสองหลงวันที่26กันยา2567ให้พลตำรวจเอกอิทธิรัตนเพชรเป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2 5 6 7เป็นต้นไปผมจึงขอสมมบหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้แก่พลตำรวจเอกอิทธิรัตนเพชรองผู้ชการตำรวจแห่งชาติณบัดนี้สุดท้ายนี้ผมขอ,อนหน้าคุนภศษีรัตนาการ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสารลโลกเบชาพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจงองอุปัตติภัณฑ์ไทยทุกองทุกพระองค์โปรดปกป้องคุ้มครองทั้งหลายให้มีความสุขความเจริญปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงตลอดไปและเลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจชาติต่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจชาติจะพ้นจากหน้าที่ราชการ เรื่องจากเกษียณอายุราชการซึ่งวันนี้ถือเป็นวันที่จะต้องพ้นจากหน้าที่ราชการในวันที่30กันยายน2 5 1 7นี้เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปตามระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่15การรับส่งงานในหน้าที่ราชการสำหรับตำแหน่งผู้จัดการตำรวจแห่ชาติหน่วยงานฝ่ายวิการของสำนักงานตำรวจชาติได้จัดทำาบันทึกการรับส่งงาน ในหน้าที่ราชการของผู้ชการตระเวนชาติตามระเบียบเพื่อประกอบการส่งมอบหน้าที่ราชการในวันนี้กผมในฐานะรองผู้ชการตระบวจชาติที่มีอาวุโสสูงสุดในขณะน,นี้เป็นผู้ทําหน้าที่รับมอบงานในหน้าที่ราชการในตรรําแหน่งผู้ชการตรวจชาติพร้อมทั้งบัญชีรายการเอกสารที่เกี่ยวข้องไว้เพื่อจะได้ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบต่อไปครับ ในรอบต่อไปครับขอมเรียกเรียนเชิญผู้จัดการโอเคครับโอเคครับ